สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่งกันยายนนะครับ ก็ สวัสดีนะครับ ทุกท่านที่ติดตามผมนะครับ ในห้องไลน์หรือใน ช่อง ส่วนตัวของผม นะครับ วันนี้ก็ลองมา ดูรางวัลกันนะครับ จากเมื่อ สิบห้า วันที่แล้วนะครับ ซึ่งผม ได้พยากรณ์ไว้นะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ ก็ เสี่ยงโชค โดยการสนับสนุนรัฐนะครับ โดยการซื้อ ลอตเตอรี่แล้วก็ซื้อ สลากกินแบ่งของ หวยออมสินแล้วกันนะครับ ก็ เลขในส่วนซึ่งผมเคยพยากรณ์ไว้เนี่ย ผมก็บอกแล้วว่า ทุก ทุกรางวัล ทุกเลขมีความหมายกับทุกรางวัล เช่น รางวัลที่หนึ่ง สามตัวบนนะครับ แล้วก็สามตัวข้างหน้าสองรางวัลสามตัวข้างหลังสองรางวัล และ เลขท้ายสองตัวล่างนะครับ บางท่านก็นำเลขชุดนี้นะครับ นำไป ซื้อทั้งหวยออมสินและหวยรัฐบาลซึ่งออกในวันนี้นะครับ ก็ ในส่วนหวยออมสินเนี่ยจะมีออกเป็นรางวัลนี้นะครับ เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด ก็คือ อยู่ในส่วนของซึ่งผมพยากรณ์ไว้ตรงนี้ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็ในส่วนของรางวัลเลขสองตัวล่างคือออกแปดสี่นะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มเลขสี่แปดแปดสี่ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ดูมาดูในกลุ่มเลขซึ่งผมเคยให้เลขหนึ่งไว้สองดอกจันนะครับ แล้วก็กลุ่มตรงนี้สีเขียวเป็นเลขสี่ นะครับ ก็ หนึ่งเนี่ยนะครับจะไปเบิ้ลออกที่รางวัลที่หนึ่ง คือหนึ่ง สองตัวให้ไปสองดาวหนึ่งมาสองตัว แล้วก็หนึ่ง สี่ สี่ล่างหนึ่ง สี่ออกนี่นะครับ หนึ่ง สี่ตรงนี้นะครับออกอยู่ในชุดนี้ ส่วนสี่ เจ็ด เจ็ด สี่เนี่ยก็จะอยู่ในชุดนี้นะครับ ส่วนหมายเลขห้าเนี่ยซึ่งผมแจ้งไว้ ในกลุ่มเมื่อเช้านี้ก็ว่า ในกลุ่มเลขหนึ่ง สาม ห้านะครับ ก็มีห้ามาที่รางวัลที่หนึ่งคือเจ็ด ห้าพ่วงมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ หมายเลขเก้าในกลุ่มตรงนี้นะฮะก็ทำดอกจันมาให้เหมือนกันนะครับ ในกลุ่มคู่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเห็นเขาบอกว่าเป็นหวยอั้นนะครับ ก็ อันนี้ก็ แล้วแต่จังหวะนะครับ หากคุณซื้อ ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไม่ต้องไปเป็นกังวลในเรื่องของเจ้าจะ รับหรือไม่รับ นะครับ ในช่องทางอื่นนะครับ ก็แสดงความยินดีกับหลาย ๆ ท่านนะครับ ซึ่งถูก หวยของ ออมสินในหมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งและเลขแปดสี่ในชุดนี้นะครับ ส่วนเจ็ดห้าก็มีหลายท่านถูกนะครับ ก็บางคนก็อาจจะถูกวิ่งร้อยเมตรไปก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องมาพยากรณ์กันต่อในวันที่สิบหกกันยายนนะครับ โอเคครับ ก็มาพยากรณ์กันต่อนะครับ ในส่วนของวันที่สิบหกกันยายนนะครับ ก็ ผมจะแบ่งโซนเลขไว้เหมือนเดิมนะครับคือเลขกลุ่มสีแดงก็จะมีสาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับก็มีสาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับ ส่วนใน ในส่วนของสีแดงเนี่ยนะครับก็จะมี ลัคนาวางไว้ที่ราศีพิจิกมีดาวเจ้าเรือนคือดาวอังคารนะครับ ในกลุ่มเขาสาม สี่ สี่ก็จะเป็นตำแหน่งของ มหาอุดและเกษตร นะครับในเรือนเดียวกันนะครับส่วนเจ็ดก็เป็นเกษตรส่วนแปดนี่เป็นดาวนิดนะฮะส่วนเก้านี่เป็นเป็นดาวลอยๆนะครับในชุดนี้นะครับในชุดนี้เดี๋ยวผมคงต้องทำ ดอกจันเก้าไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วไม่ได้กักจันไว้นะครับคือคราวนี้เป็นเก้านะครับ ดอกจันไว้ที่เก้านะครับ ในส่วนของชุดสีแดงเนี่ยนะครับลองมาดูกันว่าผมจะแยก เป็นหมายเลขอย่างไรบ้างนะครับที่ดีมาดูในส่วนของหมายเลขสามก่อนนะครับ หมายเลขสามเนี่ยคงคงต้องจับคู่แรกให้ไว้ก่อนแล้วกันครับคือคู่ของ คู่สาม สี่เลยแล้วกันนะครับ สาม สี่ สี่ สามนะครับ ส่วนในสามชุดที่สองเนี่ยผมคงต้องให้เป็น ในกลุ่มของคู่ สาม แปดนะครับ อันนี้มอง อ ส่วนของสาม แปดนะครับส่วนท่านที่ซื้อหนังสือไปเลขไหนเพิ่มมาก็เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของสี่นะครับ สี่ก็คงต้อง คงต้องให้สี่เป็น ให้กลุ่มนี้เป็นสี่ แปดนะครับแล้วก็แปด สี่ แยกออกมานะครับ ในคู่ตรงนี้นะครับ ให้ความสำคัญของเลขสี่ผมจะดาวเลขสี่ไว้นะครับในส่วนชุดอีกชุดหนึ่งนะครับคือชุดของเลขซึ่งเป็นเลข เจ็ดนะครับมีตำแหน่งเป็นเกษตรนะครับ เจ็ดอ่าผมจะให้คู่เจ็ดนะครับ เพราะเจ็ดเนี่ยจะยืนอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ สองปีครึ่งนะครับได้ยืนมาปีกว่าละก็ออกเจ็ดมาเยอะมากนะครับ ก็ให้ดูเจ็ดไว้ก็ได้นะครับ ดูหมายเลขเจ็ดไว้นะครับยืนไว้ตรงนี้ดูอีกชุดหนึ่งนะครับ อ่าปัดออกไปนะครับ ปัดขึ้นมาก็ได้ ทีนี้มาดูในกลุ่มของหมายเลขเก้านะครับ ว่าเก้าตัวไหน ผมจะให้ความโดดเด่นที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะแยกเป็นเก้า สาม เก้า สี่ สี่ เก้านะครับ เก้า แปดแล้วก็แปด เก้า และสุดท้ายนะครับซึ่งออกไปแล้วนะครับก็ให้เป็นเก้า เจ็ด เจ็ด เก้า อ่านะครับอันนี้คือกลุ่ม เลขในหมวดของหมวดหมายเลข เก้านะครับ ในชุดตรงนี้ในหมวดตรงนี้นะครับก็จะมีผมจะให้เป็นตำแหน่งของสี่ แปด และ คู่สี่ เก้าและคู่เก้า สี่นะครับให้มีความโดดเด่นของสองชุดนี้ นะครับทีนี้ลอง มาดูในกลุ่มเลขของ ชุดห้า หก ศูนย์และวงเล็บด้วยหนึ่งและสองนะครับว่า ผมจะ ให้ชุดไหนก่อนแต่ผมจะไล่ไปทีละชุดแล้วกันนะครับ ก็ผมจะให้ไล่เป็นชุดอย่างนี้ไปเลยหนึ่ง สี่นะครับ หนึ่ง ห้าและห้า หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับ แล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะครับแล้วหนึ่ง เจ็ดผมแยกไว้ให้ดีกว่านะครับเพราะมันอยู่คนละชุดกันโอเค ในชุดนี้ก็คงต้องให้เป็นคู่ของ ชุดหนึ่งเนี่ยคงเป็นตัวชุดหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับให้เป็นดาวไว้นะครับ ส่วน ในกลุ่มของ ทีนี้มาดูกลุ่มของหมายเลขห้านะครับผมจะ ในส่วนของกลุ่มหมายเลขห้านะครับ ก็ผมจะคัดออกมาเป็นกลุ่มเลข ห้าสองสองห้านะครับและเลข ห้าศูนย์นะครับอันนี้ก็ให้เผื่อไว้นะครับ ทีนี้มาดูในกลุ่มของหมายเลขหก นะครับหมายเลขหก ผมแยกเป็นให้แค่นี้แล้วกันนะครับผมจะไม่ดึงมาทั้งสิบตัวเราดึงเฉพาะกลุ่มเลขซึ่งมี มุมสัมพันธ์ต่อกัน นะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมีหนึ่งเป็นเกษตรเหมือนเดิม นะครับดาวที่เป็นเกษตรจะมีอยู่สามตัวคือหนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับหนึ่ง สี่ เจ็ด นะครับจะมีความค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แล้วก็สามก็มีตำแหน่งด้วยนะครับในชุดของหกเนี่ยนะครับผมคงต้องให้เป็นชุด ตัวแรกคือเป็นตัวหก สอง นะครับแล้วก็สอง หก ส่วนชุดที่สองนะครับก็จะให้เป็น หก ห้า ห้า หก นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมคงต้องเน้นนิดหนึ่งนะฮะคือกลุ่มหมายเลขหกศูนย์ แล้วก็ศูนย์หกนะครับ ก็จะให้เลขนี้ ในชุดของชุดหก ชุดหกชุดนี้ หกศูนย์ ให้ความโดดเด่นนะครับ ส่วนในชุดของหนึ่งให้ชุดหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ ส่วนท่านใดจะจับคู่หนึ่งสองก็แล้วแต่นะครับ ก็ วันพฤหัสที่สิบหกเนี่ยนะครับเลขของวันเลขซึ่ง มีความโดดเด่นของวันเนี่ยนะครับก็คือเลขหนึ่งและเลขสี่นะครับส่วนช่วงเวลาก็จะเป็นหมายเลขหกและ เลขสาม นะครับก็ ในชุดเขียวและชุดแดง นะครับ จะมีประมาณนี้นะครับเขียวแดงแยกออกมาอย่างนี้นะครับ ส่วนในชุด คู่ผสมนะครับชุดคู่ผสมเดี๋ยวผมจะทำเป็นเครื่องหมายนี้ให้นะครับชุดคู่ผสมเนี่ยระหว่างกลุ่มสองกลุ่มนะครับกลุ่มแดงและเขียวเนี่ยนะครับผมคง ให้เป็นตัว ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะครับและ ตัว หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง อ่า อันนี้เป็นคู่ผสมนะครับเอาทั้ง กลุ่มทั้งแดงทั้งเขียวมา ร่วมกันนะครับทั้งแดงและเขียวนะครับก็วันนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับสำหรับ เลขในของ งวดวันที่สิบหกวันพฤหัสนะครับท่านที่ซื้อหนังสือไปนะครับมีส่วนไหนซึ่งมันขาดตกบกพร่องกันนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ใน ในกลุ่ม ไลน์นะครับ แล้วก็มาเทียบเทียบกันดูอันไหนขาดไปก็เพิ่มเข้าไปนะครับอันไหนมีแล้วก็คงอยู่ไว้ นะครับเพราะว่าการพยากรณ์นั้นคนละช่วงเวลานะครับแล้วก็ ในเรื่องของการเพิ่มสูตรเข้าไปเนี่ย นะครับมันก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งซึ่งเป็นตัว ป้องกันการหลุดนะครับ เลขรางวัลก็ถ้าท่านชอบออมสินก็ซื้อออมสินไปเผื่อไว้นะครับแล้วก็ของสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับ ท่านที่ ซื้อออมสินและรัฐบาลถูกก็ ยินดีด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับชอบก็ แชร์แบ่งเพื่อนฝูงซะ นะครับลองเปรียบเทียบดูนะครับเพราะว่า ในส่วนที่ผมพยากรณ์เนี่ยมันพยากรณ์ล่วงหน้ามาแล้ว นะครับก็ในส่วนของปีหน้าที่จะทำขึ้นมาเนี่ยก็คงต้อง ใช้สูตรนี้แหละนะครับแต่ จะเพิ่มความละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วก็จะ มีเรื่องของ ดูสถิติของเก่าด้วย นะครับใน ในวันนี้นะครับในตำแหน่งดาวแบบนี้นะครับเลขที่เคยออกเนี่ยเคยออกเก้าหก นะครับ เก้าหกหกเก้าเคยออกมาแล้ว นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวส่วนขาดเหลืออะไรเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ในห้องไลน์แล้วกัน นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ